ให้หมวกคนละใบแล้วใครปิดฟีนิกซ์ หมวกรวมหมวกมารัวมาขอดูเลยคือขอท้าเลยบอกว่าเรามี3,000 กว่าคนไงเราแค่ขอคนละใบคือจบ ขอแค่คนละใบพอ3,000 กว่าคนเนี่ยขอคนละใบ และอยากรู้ว่าใครจะปิดฟีนิกซ์ให้เรา ขอบคุณครับขอบคุณคุณแอนครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณครับ ขอดูฮะ ขอดู พี่เออยู่ไหนทุกคนมีแต่คนตามพี่เอกันเลยทุกคนตามพี่เอนะดูเลย โอ้ยมาแล้วรัวเลยรัวเลยรัวจริงๆด้วย อ้าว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  หรือใครที่มีเลขบัญชีผมอ่ะจะเข้าระบบติงก็เชิญนะฮะ จะเข้าระบบติงก็เชิญนะฮะเชิญรอดูอยู่นะครับใครที่มีเลขบัญชีผมเข้าระบบติงก็เชิญนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รักกันนะขอบคุณมากๆเลยทุกคนน่ารักมากๆทุกคนใจดีมากๆครับทุกคนดีกับผมมากๆเลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนดีกับผมมากๆเลย เรียกแต่ทุกคนเรียกสะใภ้ทุกคน ร่วมกันเรียกสะใภ้ใหญ่กับพี่เอเลยเรียกกันหน้าดูเลยขอบคุณคอกี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ติดต่อได้ที่เบอร์คุณแม่พิสมัยได้เลยครับผมนะครับ จ้าไม่เป็นไรจ้า ขอบคุณครับขอบคุณนานาครับผม ขอบคุณทุกคนนะโอ้โหทุกคนน่ารักมากๆเลยอ่ะพี่เอมาพี่เออยู่เหรอ